โอ้ Mommy Long Legs อันนี้น่าจะไม่ใช่ตัวจริงนะ เออเออจริงด้วยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โอ้ตุ๊กตาเยอะจังประตูใหญ่ไม่เอานะประตูใหญ่ไม่ อืมอืมโอเค โอ้โหเฉียดเฉียดเลยเมื่อกี้นี้ นี่คือรหัสบนผนังหรือไม่แม่ผมก็แปลซะผมก็อ่านซะแบบนั้นเลย มันขาดอะไรไปบางอย่างนะครับก็คือจิ๊กซอว์นั่นเองนะที่ผมไปเจอมา มีคอมพิวเตอร์ตรงนี้ อันนี้คือตู้เซฟ แล้วก็มีรหัส ซึ่งรหัสก็มีอยู่บนจิ๊กซอว์เลยฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ผมต้องหาจิ๊กซอว์ให้ได้สามอัน ผมเจอมาแล้วหนึ่งอัน ก็เหลืออีกสอง ซึ่งสองอันสุดท้ายเนี่ยน่าจะมีรหัสอยู่ มีและสี่กับเก้าขาดอีกสองตัว แต่มาจิ๊กซอว์อยู่ตรงไหนบ้าง ตรงนู้นหมดเลยฮะไปเดี๋ยวไปหาจิ๊กซอว์กัน จิ๊กซอว์อยู่ข้างบนหมดเลยนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอไปดูฮักกี้วักกี้ก่อนว่ายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า โอเค อยู่ที่เดิมนะครับ สวยงามจริงๆนั่งเล่นมาผมก็ไม่คิดว่ามันจะเล่นนานขนาดนี้นะ เออ มันก็นานระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย ตรงนี้ชิ้นหนึ่งเก็บมา แล้วก็ตรงนู้น เก็บมาชิ้นสุดท้าย เฮ้ย โอ้ <laughs> ไม่ ไม่รู้จะพูดยังไง จิ๊กซอว์ก็อันนิดเดียว เก็บได้ทีละอัน ฟิวอย่างใหญ่เก็บได้สามอัน สามอันหรือสองอันได้แหละมาแล้วครับ มาแล้วครับ ใส่เข้าไป เรียบร้อย ผมจะลองเรียงจากซ้ายไปขวาดูนะ สี่ ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เก้า โอเค ถูกต้อง คีย์การ์ดอีกอัน เฮ้ย คีย์การ์ดสีดำฮะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อย มันเขียนว่าความปลอดภัย เราต้องไปหา อ๋อ ไม่ใช่หา ใช้คีย์การ์ดสีดำเพื่อปิด เอ ไอ นะครับ ห้องนี้ฮะ เอ๊ะ แต่ผมได้คีย์การ์ดสีดำมาแล้วใช่ปะผมก็สามารถเข้าห้องที่มีรูปไข่ได้ แต่ผมลืมไปแล้วดิว่าห้องนั้นมันอยู่ตรงไหน อ่า อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่าง โอเค ไป เดี๋ยวผมขอเข้าไปที่ห้องนั้นก่อนนะ ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไร ฮักกี้วักกี้ก็ยังอยู่ที่เดิมฮะ ก็จะไม่ไปยุ่งกับ เออเห็นได้ไงเนี่ย มา นี่ห้องนี้ ดูสิ อ่า เปิดได้จริงด้วย What อันนี้สอง อันนี้สาม เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้นะครับ เป็นห้อง Easter egg แน่เลยผมคิดว่านะ ตรงนี้ล่ะ โอ้ย เหมือนเป็นสำนักงานเลยฮะ แล้วก็เป็นห้องทดลองไปด้วยส่วนหนึ่ง What อุ๊ย อะไรเนี่ย โอเค ข้างในนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ ซึ่งถ้าถามผมว่าข้างในนี้มีไว้ทำไมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปทำภารกิจหลักต่อ แล้วส่วนตัวผมคิดว่ามันก็น่าจะมีความลับอะไรเยอะแยะเลยแหละ ใน Poppy Playtime ฉบับ Roblox เนี่ย โอ้ฮักกี้วักกี้ตรงนู้นนะ ผมต้องรีบขึ้นไปข้างบนให้ได้ มาข้างในนี้ผมต้องทำอะไรบ้าง โอ้ cutscene นะ ฮะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณตกหลุมรักมัน โอ้ยฮักกี้ วิ่ง วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปฮะวิ่งไปฮะ รอบนี้วิ่งได้เรื่อยๆเลยโอ้มี stamina หมดด้วย <laughs> ไอเราก็นึกว่าวิ่งไม่มีหมดเข้ามาที่ด้านขวา ด้านขวาสวย เข้าตรงนี้สวยแล้วก็วิ่งขึ้นไปก่อนวิ่งขึ้นไปก่อน วิ่งขึ้นไปก่อน เปิดโอเค ไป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  ลงด้านล่างนี้ เฮ้ย what เกิดอะไรขึ้น เข้าตรงนี้โอเค แล้วก็ตรงนี้โอเคมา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  ทำไง ทำไง ตรงไหน ตรงนี้ เอาเอาเอา เอาทำไมผมเดินไม่ได้เอาผมเดินไม่ได้เมื่อกี้นี้ ผมต้องมาเชื่อมตรงนี้ โอเค ต้องทำไงอ่ะมา โอเค อันนี้ผมเดินไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ ประตูนี้เหรอไม่ใช่ฮักกี้วักกี้จะเข้ามาตรงนี้ผมต้องทำไงอ่ะ อ๋อ นี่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 โอ้โหผมก็ไม่รู้ มา มา ไปโอเคได้แล้ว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 ไปไปดิ ไป เอ้าไม่เปิดเอาเปิดไงอ่ะกดแล้วนะ ตีจอภาพจอภาพอ๋อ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 ลืมอ่านลืมอ่านลนนะครับลนตีไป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 เร็ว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 เวลาจะหมดแล้วเร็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 วเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วตีอะไรอ่ะผมก็ตีอยู่อ่ะ อ๋อ What แล้วผมต้องฟื้นไงอ่ะอย่าบอกนะว่าผมต้องกลับไปเล่นใหม่เอาจริงเหรอเนี่ยอ่ะมารอบนี้นะครับผมเล่นหลายคนนะก็สามคนด้วยกันมารอบนี้ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะคือผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับวิธีการเล่นเนี่ยคือมันต้องเล่นยังไงแต่มาอีกสักรอบแล้วกันคือมันต้องปิดหน้าจอให้หมดอะตามที่ผมเข้าใจนะโอเคไหมปิด ปิด โอ้ยเยอะจังแฮะเอ๊ะเข้ามาสามคนดิทำไมเหลืออยู่แค่สองคนเลยเนี่ยเหมือนจะต้องเล่นหลายคนนะอันนี้เล่นคนเดียวมันไม่ทันอะ อ่ะอีกรอบนะครับคือจริงๆเนี่ยมากันแปดคนนะแปดคนเลยเหลือสองเป็นไปได้ไงไม่รู้ <laughs> เออคือผมก็ไม่แน่ใจว่าจะชนะไหมนะแล้ววิธีการผ่านเนี่ยมันผ่านยังไงก็ไม่แน่ใจเออเอาเป็นว่ามา เชื่อม เชื่อม ติดเรียบร้อยเพื่อนเอาหน่อย นี่นี่นี่ เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ได้ด้วย โอเค อุ้ยนี่ไงเข้ามาถึงบอสเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอสคือตัวดีเนาะเอ๊ะ teleport กลับไปที่ล็อบบี้ล่างเอ้า จบเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้มันติด มันติดอยู่ตรงนั้นนานมากนะผมเล่นเป็นชั่วโมงอะไก่แค่ด่านนั้นนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นคนเดียวผ่านไหมแต่มันน่าจะผ่านแหละแต่ ไม่รู้ดิเล่นสองคนมันผ่านนะเออคุณได้รับอนุญาตให้เข้าห้องจำลองว้าวห้องไหนเอ่ยผมได้มือมาแล้วนะผมน่าจะเข้าห้องนี้ได้ดูสิอ่าได้จริงด้วย นี่ห้องนี้คืออ่านี่ไงนี่ไงมีห้องหนึ่งห้องสองอันนี้คืออะไรอ่ะเปิดได้ด้วย อ่า คือสามารถสร้างห้องเล่นได้ใช่ปะตามความเข้าใจนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่าผมยังไม่สนใจแล้วกันอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับ Poppy Playtime Forever ใน Roblox เอาจริงๆก็เล่นไม่นานหรอกฮะถ้าถ้ารู้วิธีโดยเฉพาะไอ้ด่านสุดท้ายเนี่ยติดนานนานแต่ก็ผ่านมาได้นะก็นั่นแหละฮะเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับไปเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้เนี่ยสวัสดีครับผม